หัวล้านหัวงอกแล้วจะมาข้อเดียว เนื่องจากวันนี้เป็นวันออกพรรษาลาพระเจ้า ที่วัดพุทธโมกข์หลวงพ่อพระอาจารย์หนุนสุวิชโย และออกตนญาติโยมก็จะได้ประกอบพิธีบายศรีสูตรขวัญให้หลวงพ่อพระอาจารย์หนุนสุวิชโยเป็นพิธีพราหมณ์แล้วก็ถวายการผูกแขนบูชาให้กับพระคุณเจ้าทุกรูป พ่อพราหมณ์กำลังทำพิธี
พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ สิทธิเดช สังโฆ สิทธิเดช ภายที่นี่เป็นภายศักดิ์สิทธิ์ องค์พุทโธผู้มีฤทธิ์ประทานลงมาให้
เอามุมนี้นะ
เอาไม้มาได้แม่เว้ย
เอาไม้มาให้พ่อพราหมณ์นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มาแม่ เริ่มใหม่ก็ได้
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
เอาจับไม้ จับไม้ ใกล้ปากเลย ใกล้ปากเลย
พุทโธ ผูก ธัมโม ผูก สังโฆ ผูก ไว้
เอาพนมมือ
พุทโธ สิทธิเดช ธัมโม สิทธิเดช สังโฆ สิทธิเดช ภายเส้นนี้เป็นภายศักดิ์สิทธิ์ องค์พุทโธผู้มีฤทธิ์ประทานลงมาว่าให้ผู้ข้าจะมาเป็นเจ้า ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน แข็งปานฟ้ากล้าคือตะวัน ให้เจริญในธรรมพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ก็ข้าเทอญ
สาธุ
มา
เดี๋ยวใครจะแขะ